มันเผือกมันเผือก
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆมันเผือกทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครั บ
ผมต๋องนะครับผมรับบทเป็นเปเปอร์ครับ
ผมฟลุ๊คชินธารโรจน์วิธนากุลรับบทเป็นท้องฟ้าครับ
อย่างน้องโฟกเรื่องนี้เราเป็นเรื่องแรกเป็นยังไงแบบกดดันไหมต้องร่วมงานกับพี่ๆเขา
ก็ กดดันที่เป็นเรื่องแรกครับผมเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ผมจะได้รับบทเป็นตัวเอกด้วยแล้วก็
อืม
เป็นความกดดันที่แบบ เราจะทำออกมาได้ดีไหมเราจะทำให้คนดูชื่นชอบหรือเปล่าเราจะทำออกมาได้แบบเต็มที่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ว่า เล่นกับพี่ต่องครั้งแรกนี่ก็คือไม่ค่อยกดดันครับเพราะว่าคือเราสนิทกันมาก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยตรงนี้ไม่ค่อยกดดันเรื่องที่เล่นคู่กันครับ
พี่ต่องมีช่วยน้องยังไงบ้างคะเราเคยผ่านผลงานมาแล้ว
จริงๆผมก็ผ่านผลงานไม่ได้มาเยอะขนาดนั้นจริงๆประสบการณ์เราก็ไม่ได้เยอะพอที่จะสอนอะไรมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เราเคยทำงานกับกล้องมาก่อนมันก็จะรู้ว่า มุมไหนหรือว่าอารมณ์ประมาณไหนต้องทำงานกับกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนความสามารถทางการแสดงเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่แบบต้องเรียนรู้กันเองเพราะเราเองไม่ได้มีมากกว่าน้องขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกไปผมกับน้องรู้จักกันตอนที่ไปเรียนการแสดงที่สถาบันการแสดงแห่งหนึ่ง ก็เลย น้องเขาก็มี basic ของการแสดงมาบ้างแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ต้องสอนอะไรมากขนาดนั้นใช่
แต่อย่างพี่ต่องเรื่องนี้เรารับบทเป็นแบบตัวนำของเรื่องอะไรเงี้ยเป็นไงตื่นเต้นไหมพี่ต่องเราต้องแบบพยแบบทำการบ้านเพิ่มขึ้นอีกไหม
ให้เขาสอนเลย
ตอนที่เขาติดต่อมาเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ฝึกประสบการณ์ตัวเองด้วยว่าอยากเป็นนักแสดงอ่ะมันก็ต้องมีชั่วโมงบินเยอะๆพี่อยากรับงานให้เยอะที่สุดเพื่อที่ตัวเองจะได้ฝึกฝนฝีมืออะไรอย่างเงี้ยครับพอมาทำงานตรงนี้ปุ๊บเนี่ย แรกๆไม่ได้กดดันพอเริ่มทำงานไปแล้ววันเนี้ยจะเอาใกล้ on air แล้วเนี่ยมันยิ่งกดดันว่าเฮ้ยคนดูจะรู้สึกยังไงกับการที่เรามาเป็นตัวนำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เพราะตัวนำของเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น The Bag คนดูก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ซีรีส์มันประสบความสำเร็จมันจะเป็นเรื่องของบทการกำกับแล้วก็นักแสดงนำอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบ
อืม ใช่
แล้วก็ต้องแบกเรื่องไว้
เป็นหน้าที่ที่ใหญ่
มันก็รู้สึกว่าแอบกดดันนิดนึง
ให้พูดถึงตัว character ของแต่ละคนหน่อยแสดงเราแสดงเป็นยังไง
อืม เป็นไงครับท้องฟ้าครับ
ตัวของท้องฟ้านะครับเป็นบุคลิกที่นิ่งๆไม่ค่อยพูดจาแล้วก็เป็นคนที่แบบ รักเพื่อนมากแล้วก็ มีปมในด้านความรักอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
พี่ต่อง
ก็ตัวเปเปอร์เนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทของท้องฟ้า มาตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละนะครับแล้วเราก็เรียนโรงเรียนเดียวกันมาก่อน ไม่สิเรียนโรงเรียนเดียวกันจนถึงเออเรียน
เรียนตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กเลย
เรียนด้วยกันตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็ตัวเปเปอร์เนี่ยเป็นคนเจ้าระเบียบนิดนึงเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในชีวิตค่อนข้างจะสูงทำให้เขาเป็นประธานนักเรียนด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะมี character ที่ต้องแบบ ต้องมีมาดหน่อยต้องมีความเป็นผู้นำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเป็นคอยคนที่คอย support ตัวท้องฟ้าทั้งเรื่องการเรียนเรื่องการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆจะมีเพื่อนสนิท3คนเป็นท้องฟ้าเปเปอร์แล้วก็คริสที่รับบทโดยมาวินใช่ครับ
อ่ะอย่างคู่โน้นเขาบอกว่าคู่เขาเนี่ยมีแบบมีบูด้วยแล้วก็แบบเน้นดราม่าอย่างของคู่เรามันเน้นไปทางโซนไหน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย เรื่องเราแบบเรียบมาก
เบเบ
ใช่เหรอของเราไม่มีอะไรเลยเหรอเราเป็นคู่หลักเลยนะเราเป็นคู่
ไม่อยาก spoil
คือ
หลัก
ไม่อยาก spoil อะ
อืม
คือแบบอยากให้รอติดตามกันมากกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะแบบหมดความสนุกกันซะก่อนเราอยากให้ลุ้นไปพร้อมๆกัน
ใช่เดี๋ยวมันจะหมด ใช่ใช่เป็นเหตุผลที่ดีที่แบบถ้าเกิดว่าบอกไปเลยว่าเอ้ยเป็นยังไงมันก็เพราะอย่างที่บอกไปซีรีส์มันสั้นแค่5-6ตอนเอง
อืม แค่หกตอน
ประมาณ5-6ตอนเพราะฉะนั้นแล้วนี่ถ้าเรา spoil ออกไปว่าเป็นยังไงเนี่ยคือจบแล้วนะ <laughs> คือบอกทั้งเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แป๊บเดียวก็เล่าหมดแล้วอะ
เล่าหมดแล้วใช่ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ลุ้นไปดีกว่าว่าไอ้แค่ไม่กี่ตอนเนี่ยความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงอ่ะมันจะเล่าเรื่องประมาณไหนให้มันจบในประมาณ5-6ตอนนี้ได้
อืมและเหมือนอย่างในเรื่องอย่างเงี้ยเหมือนแก่นของเรื่องมันคือเหมือนการสะท้อนเรื่องของการบูลลี่กันในโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยเราเคยมีแบบประวัติอย่างนี้ในโรงเรียนไหมเคยโดนกระทำหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมในโรงเรียน
เคยโดนบูลลี่ไหม
สมัยมัธยม
ผมเคยโดนนะตอนเด็ก
โดนว่าไง
เมื่อแบบเมื่อก่อนผมเป็นเด็กที่ตัวขาวมากอะจะโดนล้อว่าหลอดไอ้หลอดไฟ
ใครทำบอกพี่มาบอกพี่มาเลยไหนใครพูด
คือ ไปจะไปต่อยเขาเหรอ
เออบอกมาเลย
แล้วของพี่ต๋องอ่ะพี่ต๋องมีไหมเคยประสบเหตุการณ์อะไร
รอเล่น ผมว่า ตามสถิติเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าเมืองไทยติด top เรื่องของการบูลลี่ในโรงเรียนเลยแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเด็กๆในเมืองไทยเนี่ย most of all คือเกือบทั้งหมดน่าจะเคยผ่านประสบการณ์ถูกบูลลี่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆที่เราไม่ได้ระวังตัวก็ตามอย่างผมก็เคยเจอเหมือนกันเพราะตอนเด็กๆเป็นคนที่ผอมมากจนต้องแบบเข็มขัดอะต้องเจาะรูเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าการบูลลี่เรื่องการเรียกชื่อพ่อชื่อแม่เองอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเป็นการบูลลี่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม ไปแล้วก็เคยผ่านมาบ้างแล้วแหละแต่ว่า ไม่ได้หนักขนาดที่แบบต้องมีเหตุการณ์ที่ต้องแบบกระทบกระเทือนจิตใจอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะแล้วคิดว่าคนดูจะได้อะไรจากซีรีส์เรื่องนี้อ่ะแน่นอนคือมันพอมันสะท้อนสังคมแล้วมันก็ต้องแบบ
อืมคือวันนี้เองต่องไม่อยากให้ทุกคนมองว่าซีรีส์เป็นตัวสะท้อนสังคมมากขนาดนั้นหรือว่าไม่อยากมองว่าโอ้ซีรีส์มันดีมากเลยมันครบรสมันดีขนาดนั้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วคนดูจะคาดหวัง
อืม
ถูกไหมโหซีรีส์เราดีมากเลยเนี่ยคนดูต้องชอบมากแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยคนดูก็จะคาดหวังแล้วเออซีรีส์จะออกมาดี เออเราก็เลยไม่อยากบอกตรงนั้นเพราะสุดท้ายคำว่าดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เท่ากันด้วยก็เลยอยากให้ลองไปดูดีกว่าว่าเออซีรีส์ของเราเนี่ย
ใช่
มันตรงกับ taste คุณหรือเปล่า
อ่า
เออถ้าตรง ก็ยินดีด้วยแต่ถ้าไม่ตรงก็อยากให้ลองเปิดใจ
ยินดีด้วย
เปิดใจ
ดูหน่อยจนถึงตอนจบว่าเออมันเป็นยังไงต่อไปอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการให้กำลังใจกันละกันกับคนทำงานอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่ะเล่าถึงบรรยากาศในกองบ้างดีกว่าฟลุ๊ค เป็นยังไงบ้างเป็นแบบครั้งแรกในการแบบเข้ากองจริงๆเป็นไง
อ่ะโฟกพูดบ้างดีกว่า
ก็คือเป็นการออกกองครั้งแรกของผมนะ ที่แบบเจอทีมงานแบบค่อนข้างที่จะเยอะมากซึ่งเมื่อก่อนผมยังไม่เคยมีประสบการณ์นี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามีความกดดันเพราะผู้ใหญ่พี่ผู้ใหญ่ที่เป็นแบบทีมเบื้องหลังเขาต้องมาตากแดดเราต้องมารอการแสดงของเราถ้าเกิดเราไม่ตั้งใจในการทำงานก็คือเราเหมือนกับเราไปถ่วงการทำงานของเขา
อืมจริงจริง อ่าใช่
ทำให้เขาทำงานหนักขึ้นตรงนั้นก็เลยแบบเราต้องกดดันกับตัวเองว่า เออเราต้องทำให้เต็มที่ที่สุดนะเราอย่าเล่นกับการทำงานนี้นะเพราะคนอื่นเขาก็ลำบากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีซีนไหนที่เรารู้สึกว่าแบบยากสุดๆแบบว่า take บ่อยสุดๆแล้วแบบมีไหมตอนที่ถ่าย
ถ้าสำหรับผมผมว่ายาก
ซีนอารมณ์
ซีนอารมณ์แล้วก็มีซีนใต้น้ำ บอกได้ไหม
ได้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 
ได้ได้ไหม
พูดไปแล้วพูดไปแล้วไม่มี
ได้ได้
ได้เหรอ
ไม่มีใครได้ยิน
มันมีซีนใต้น้ำอ่ะ
อ่า
เราแบบ จริงๆแล้วเราต้องอาจจะต้องไปเรียนการดำน้ำเรียนการดำน้ำหรืออะไรอย่างงี้มาก่อนแต่ว่าวันนี้ที่ไปเรา มีเวลาเรียนแค่20นาทีแล้วก็ต้องรีบถ่ายกับสภาพอากาศด้วยแสงอะไรเอ่ยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยตรงนั้นแบบ
หนาวหนาวมาก
ตอนนั้นอากาศหนาวมากแล้วลงน้ำอีกแล้ว ค่อนข้างตรงนั้นค่อนข้างที่จะหนักสุดแล้ว
เออแต่จริงเพราะว่าน้ำมันแสบตาด้วยเพราะน้ำเป็นคลอรีนแล้วก็แบบอากาศวันนั้นคือกรุงเทพเป็นวันที่อากาศหนาวด้วยแล้วก็น้ำสระก็เป็นคลอรีนอีกแล้วแบบโหทั้งหนาวทั้งสั่นตาก็แสบลืมตาไม่ขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันหนัก แล้วน้องเขาอะลงตั้งแต่เช้าเรายังลงช่วงบ่ายอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโหกว่าจะถ่ายเสร็จตอนเย็นอย่างเงี้ย หนักหนักพอสมควร
พี่ต๋องว่าซีนยากคือเป็นซีนนี้เหมือนกันหรือพี่ต๋องมีซีนอื่นที่เรารู้สึกยาก
ยากเหรอผมอ่ะผมไม่กลัวสิ่งยากกับด้านร่างกายหมายถึงว่าถ้าเหนื่อยหรือถ้าเจ็บอะไรเงี้ยผมไม่ถือว่าเป็นยากสำหรับผม คำยากสำหรับผมคือ อะไรก็ที่มันมาจาก insight อ่ะ
อ่าเป็น
แบบซีนอารมณ์ที่เรารู้สึกว่า
ความรู้สึกภายใน
เราเค้นไม่ถึงสักทีอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้คนดูรู้สึกว่าเราเค้นเออเพราะฉะนั้นแล้วทำไงให้ออกมาธรรมชาติที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วผมอะซีนอารมณ์อ่ะจะเป็นการทำงานที่ยากมาก
และอย่างวันนี้จะได้ชม Official Trailer แล้วเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมเราได้ดูกันหรือยังเราได้ดูยัง
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ยังไม่ได้ชมเลยฮะก็จะได้รับชมพร้อมกันกับทุกคน
ยังยัง
แฟนๆ
เวลานี้
ใช่ครับจริงๆเราเห็นไฟล์
วันนี้
draft มาก่อนแต่ยังไม่ใช่ไฟล์ที่ finish ก็คือยังไม่ใส่ไฟล์ที่ใช้วันนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่ ก็ยังเป็นแบบ แก้ไขแบบ
อยากรู้เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยไฟล์ที่แบบเป็น official trailer จริงเป็นยังไงใช่ก็แอบตื่นเต้นเหมือนกัน
สมบูรณ์แล้วจะเป็นยังไง
โอเคเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้ฝากผลงานแล้วก็ช่องทางติดต่อของสอง
ครับพี่ถือให้
ก็สามารถรับชมข่าวสารของซีรีส์นะครับที่ Official IG Second Chance The Series นะครับแล้วก็ Twitter ก็มีครับ Facebook ก็มีแล้วของผมเป็นIG จะเป็น FLUKKKER ครับ
ฟลุกเกอร์
ใช่
ก็ผมก็เหมือนกันฝาก ฝากซีรีส์ด้วยนะครับผมถึงแม้จะเป็นซีรีส์สั้นๆแต่ก็ กว่าจะมาถึงวันปิดกล้องอ่ะมันผ่านอุปสรรคมาเยอะมาก
อุปสรรคค่อนข้างเยอะมาก
จริงๆเป็นโปรเจกต์ที่ยาวนานมากแม้จะตอนสั้นก็ตามเพราะอุปสรรคมันเยอะมากๆด้วย รายละเอียดหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับจนสุดท้ายมันจบสักทีก็เลยอยากให้ทุกคนได้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม 29 มีนาคมนี้ตอนแรกนะครับผมทางช่อง LINE TV เวลา
LINE TV เวลา 1 ทุ่ม
1 ทุ่มตรงนะครับผมทุกวันจันทร์เนาะจาก ตอนแรกคือ 29 มีนาก็ขอฝากด้วยแล้วก็ติดตามข่าวสารอย่างที่น้องฟลุ๊กบอกทางInstagram แล้วก็ Twitter ของ Second Chance The Series นะครับผมส่วนของผมเองก็คือ 2THK ทาง Instagram ครับ
อัปเดตประเด็นเด็ดเผ็ดร้อนกับช่องมันเผือก อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะ